สวัสดีค่ะ วันนี้จาก็จะมารีวิวสกุชชี่กันอีกแล้ว ที่ช่องทีเลิฟไลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จาก็จะมารีวิวสกุชชี่ซาลาเปากูเดทามะนะคะ ก็ซื้อมา สามสิบบาท สามสิบบาทค่ะ อืม โอเค ก็ไม่ค่อย slow มากนะคะ
เป็นไร
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
สะอาด
แบบนี้นะ หน้าเป็นอย่างนี้ของเพื่อนเราไม่ได้เป็นหน้าแบบนี้นะคะ หน้าเพื่อนเรามันก็จะแบบฟินๆมากกว่านี้โอเค เล่นจนดำไปหมดแล้วเนี่ย <coughs> คือตามจริงมันมีเอ่อ อะไรนะตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ด้วยผล ขอโทษค่ะโอเคร้องเพลง นี่นะคะ
รากก็จะเป็นอย่างนี้
เห็นไหมโอเคไม่ต้องอันนี้มาก แค่นี้ก็เห็นชัดแล้ว
อ๋อ คือถ้าปลูกกับอะไรที่รากมันสามารถ
อุ้ยขอโทษค่ะ
เป็นตะแกรง
นี่นะ ก็ไม่ค่อยสโลว์นะคะ แล้วก็ เล่นจนดำไปหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูความ แล้วก็จะเล่นให้ดูนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยสโลว์นะคะ แต่เจ้าก็เอ่อ คือมันนิ่มมากอะ อยากให้มันเป็นของแท้จังเลยเนี่ย แต่มันไม่ใช่ของแท้นะคะ คือของแท้อะเราซื้อเรากะจะซื้อนะ แต่ว่าเขาไม่ขายให้ค่ะ มันอย่างนี้ นี่รูปหน้าแบบนี้ น่ารักฝุดๆ เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เออ มันโฟกัส ไม่โฟกัสอะดีมากอ่ะโฟกัสอีกแล้ว เออช่างเถอะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเจ้านะคะ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย